สวัสดีครับวันนี้เราจะมาทำการรีวิวลำโพงกันบ้างครับ หลังจากที่ไม่ได้รีวิวลำโพงกันมันนานนานนานมากแล้วแหละมัวแต่ไปทำแอมป์จิ๋วกันอยู่นั่นแหละ ก่อนนั้นเนี่ยผมซื้อลำโพงมาแล้วก็จะมาลื้อเล่นแล้วก็มาแกะมาทำอะไรกันหลายอย่างเอามาโมมั่งทำนู่นทำนี่มั่ง แล้วก็หยุดไปพักหนึ่งไปซื้อแอมป์ bluetooth มาประกอบแล้วโอ้โหถูกใจช่วงนั้นถูกใจมากแอมป์ bluetooth มันดังดีจังวะ ก็เลย เลิกการซื้อไอ้ลำโพงกระจอกงอกง่อยเล็กๆอย่างนี้แล้วครับนี่ ก็เลยไปประกอบแอมป์จิ๋วแอมป์ bluetooth กันอยู่พักหนึ่งแต่นี้มีคนเขามาคอมเมนต์ถามโอ้คิดถึงคลิปเก่าๆที่การรีวิวลำโพง ผมก็เลยเอะใจว่าเออว่ะลำโพงเก่าๆผมก็มีอยู่ ผมก็เลย จะเอามาลองรีวิวอีกสักรอบหนึ่งแล้วกัน โดยตัวนี้นะครับผมซื้อมานานแล้วแหละซื้อมาเป็นปีแล้วผมบอกให้แล้วผมก็ไม่ได้ใช้เลยไม่รู้มันจะซื้อมาทำหาอะไร ซื้อมาแล้วก็มากองไว้ครับก็เลย ไม่ได้ใช้วันนี้ก็เลยจะเอามาลองแกะดูแล้วกันลองใช้งานดูตัวนี้มันจะเป็นของ KTS อีกแล้ว KTS แม่งทำลำโพงมาเยอะมากเนี่ย KTS รุ่น 668A ตัวนี้ผมน่าจะได้มาแค่100 เดียวแหละไม่แพงหรอกลำโพงพวกเนี้ย แล้วก็มันจะมีสเปคอะไรของมันอยู่นะมันก็สเปคมันก็ไม่ได้โกหกอะไรนะมันบอกว่า4นิ้ว ลำโพง4นิ้วนี่สเปคข้างๆมันเอามาให้ดูกันเลยดีกว่า ลำโพงมัน <laughs> ดูสภาพลำโพงมาดิเนี่ยครับลำโพงแล้วมันก็แถมสายชาร์จให้มาเส้นหนึ่ง นี่ แถมสายชาร์จกระจอกงอกง่อย มาให้1เส้นสายชาร์จอย่างนี้มันกระจอกมากครับพูดตามตรงเลยกระจอกกระจอก นี่ครับสายชาร์จเงี้ยนี่ ห่วยครับเดี๋ยวก็ขาดเดี๋ยวก็พังมันเหมาะสำหรับเป็นของแถมพวกเนี้ย ไม่ได้เหมาะสำหรับใช้งานจริงจัง โดยลำโพงตัวนี้มันบอกว่าดอก4นิ้วผมส่องดูอยู่มัน4นิ้วตรงไหนวะเนี่ย มันเอาอะไรมาวัดว่า4นิ้ว ดูสเปคข้างกล่องมัน นี่ครับสเปคข้างกล่องมันบอกอยู่ ลำโพง4นิ้วเห็นไหมดูใกล้ๆกันไปเลย ลำโพง4นิ้ว5วัตต์4นิ้วขนาด5วัตต์ output นะ output 5วัตต์ ความถี่ตอบสนองได้ตั้งแต่100เฮิร์ตซ์เลยอะ100เฮิร์ตซ์ถึง 20K เฮิร์ตซ์ถ้าสเปคนี้ดีอยู่นะครับ100เฮิร์ตซ์อะ100เฮิร์ตซ์นี่เบสก็ตึบตึบตึบกันแล้วแหละ 20K นี่ก็เสียงหูหมาหูแมวแล้วครับที่มันจะได้ยิน นี่ครับแล้วก็มี นี่ signal to noise ratio <laughs> signal อะไรวะ signal to noise ratio มีสเปคพวกนี้บอกเลยครับมันเป็นพวกไอ้นั่นอะ ไอ้สัญญาณรบกวนก็คือมันจะเหมือนว่าเป็น ratio ของ ไอ้เนี่ยเดี๋ยวนะ signal to noise ratio เนี่ยมันเหมือนว่าพวกสัญญาณรบกวนน่ะกรณีที่เราเปิด volume สูงๆอ่ะแล้วช่วงที่เพลงมันหยุดน่ะ ช่วงที่เพลงมันหยุดแล้วมันจะไม่มีเสียงอ่ะ นึกออกไหมสมมติว่าเราดูหนังอ่ะหนังมันกำลังทำหนังสงครามกันยิงกันตุ๊บตับตุ๊บตับแล้วอยู่ๆหนังมันเงียบไปอ่ะ ช่วงที่มันไม่พูดคุยอะไรเลยนะมันจะมีเสียงน้อยดังดังเบาๆอยู่ดังซีดเบาๆอ่ะนี่ครับมันคือสเปคตัวนี้แหละ ที่มันบอกว่าต่ำกว่า 85 dB ยิ่งต่ำยิ่งดีนะครับสเปคตัวเนี้ย signal อะไรวะ signal to noise ratio น่ะยิ่งน้อยยิ่งดีครับอันนี้มาบอกว่า 85 แต่ผมไม่รู้ว่าตัวอื่นมันเท่าไหร่แต่ว่ามันก็มีสเปคตัวนี้ก็เลยแปลกแปลกเหมือนกัน มี FM ด้วย FM ด้วยแล้วก็รองรับ USB ชาร์จที่ 5 โวลต์ แบตเตอรี่ 500 มิลลิแอม 500 มิลลิแอมน้อยมาก แล้วก็เสียบ USB ได้ถึง 32 กิกสามารถฟังได้ถึง 3 ชั่วโมงที่ volume 75% จริงหรือว่า 3 ชั่วโมง เดี๋ยวค่อยมาดูเดี๋ยวค่อยมาดู นี่ครับเวลาชาร์จใช้ 2-3 ชั่วโมงระยะ bluetooth ครับ wireless range ระยะของมันได้ 10 เมตรดูภาพกันเบลอๆไปก่อนนี่ครับถ้าเบลอๆก็โอ้โหสวยงาม พอมาดูชัดๆโอ้โหสวยงามยิ่งกว่า นี่ครับจากสเปคที่มันบอกก็ดูตู้มัน เบามากเลยเหมือนมันเอากระดาษมาทำอ่ะดูดิ เดี๋ยวหาอุปกรณ์การวัดแป๊บหนึ่ง เดี๋ยวพวกคุณไม่เชื่อผม ระดับผมแล้วมันต้องมีเครื่องมือในการวัดหน่อยได้เป็นทางการหน่อย สมกับเป็นช่อง YouTube ชื่อดังครับ ถ้ามีรายการทีวีหรือข่าวสดหรือไทยรัฐเอามาลงเขาต้องพาดหัวว่า ช่อง YouTube ชื่อดังแน่นอน เลยต้องมีเครื่องมือให้มันดูเป็นทางการหน่อยครับ นี่ครับลำโพงที่มันบอกเมื่อกี้4 นิ้วใช่ไหมไม่รู้ว่ามันวัดยังไงผมวัดแค่ขอบนี้ถึงนี่นะ ดูดิว่ามัน4 นิ้วไหม นี่ครับ 2.7 2.73 นิ้วเองแล้วมึงเอา4 นิ้วมาตรงไหนวะหรือให้กูวัดพลาสติกด้วย อ่ะวัดพลาสติกด้วยก็ได้อ่ะ วัดขอบนี้ด้วยได้4 นิ้วไหม เออไว้เกือบได้เว้ย นี่ครับ 3.84 ถ้าวัดขอบพลาสติกมาด้วยแล้วจะมาเขียนทำไมว่าลำโพง4 นิ้ว โอเค อย่าไปสนใจกันมันมากเรามาฟังเสียงกันก่อนดีกว่า ฟังเสียงกันก่อนเดี๋ยว ผมจำเป็นจะต้องปิด bluetooth พวกนี้ก่อนเพราะว่าเดี๋ยวมันค้นหาสัญญาณไม่เจอ โดยการฟังเสียงเราก็ต้องเปิดก่อนพอเปิดขึ้นมา
The Bluetooth device is ready to pair.
พอเปิดมาก็มีเสียงเลยโอ้โหไฟสวยงามวิบวับวิบวับเลยครับ เฮ้ยไฟไม่ธรรมดาครับถ้าปิดไฟบ้านผมขึ้นมามันน่าจะเสียงมันน่าจะบันเทิงไฟมันก็จะอาจจะ อาจจะยังไงล่ะอาจจะดูดีนะครับดูดี นี่ครับผมลอง search bluetooth นะครับมันมีชื่ออยู่นะ มันชื่อว่า bluetooth Speaker 3H เรา connect มัน ติ้งติง
The Bluetooth device is connected successfully.
ผมไม่ชอบเสียงพวกนี้เลยเสียงมันทำให้ดูไม่หรูอะ คุณเห็นพวกลำโพงชื่อดังพวก JBL พวก Marshall มันมีเสียงไหมล่ะเสียงคนพูดน่ะมันดูเป็นจีนมากครับ แทนที่มันจะทำให้พูดไทยไปเลยแต่มันก็ไม่พูดเพราะว่าลำโพงตัวนี้ Made in China ครับ เดี๋ยวผมจะลองเปิดเพลงให้พวกคุณฟังดูนะว่าเสียงจะเด็ดดวงขนาดไหนผมไม่เคยฟังเลยนะซื้อมาดองไว้เนี่ยเพิ่งจะมาเชื่อมต่อเนี่ย ด้วยบทเพลงที่ผมชอบมากอีกแล้วครับ ขวัญใจ คนขายแรงเดี๋ยวเราหากันก่อน เพลงนี้จะเป็นเพลงของ คุณราชันนะครับเพลงนี้ดังมากเลยครับเปิดมา8 ปีแล้ว นี่ครับของคุณราชันไอ้หนุ่มขี้เมา เรามาลองฟังเสียงเฮ้ยเสียงก็ไม่ธรรมดาเหมือนกันนะเนี่ย เฮ้ย ว้า ดูดิ อ่ะสุดๆไปเลย แบตหมด ใช่ไหม อะไรของมันวะ หลุดไปแล้วครับ หลุดไปแล้ว เดี๋ยวแบตหมดแบตหมดแป๊บนึง <laughs> หาที่ชาร์จก่อนแป๊บนึงครับแป๊บนึงแป๊บนึง อะไรวะ พอดีเมื่อกี้ผมชาร์จไว้น่าจะชาร์จไว้นิดเดียวโอ้โหกำลังจะอัดเบสตึ๊บๆเลย กำลัง test เบส test sound quality อยู่เลย ดับไปเฉย หรือเปล่าไม่รู้อยู่ๆมันก็ร้องครับเดี๋ยวไงผมชาร์จไปด้วยแล้วกัน โอเคตอนนี้ผมชาร์จด้วย power bank สุดหรูของผม power bank เทพ ดูก่อนอ๋อเวลาชาร์จมีไฟแดงติดครับแสดงว่ามันชาร์จแล้วโอเคเดี๋ยวลองใหม่อีกสักรอบหนึ่งเราจะชาร์จไปด้วยเปิดเพลงไปด้วย อีกสักรอบหนึ่งแล้วกัน เดี๋ยวนะหา bluetooth ใหม่ bluetooth ใหม่ bluetooth มันหลุดครับ บทเพลงกำลังไพเราะเลย เมื่อกี้มันชื่ออะไรวะลืมชื่อ เยอะจัดดูดิ ผมเชื่อมต่อ bluetooth ไว้เยอะจัดมันก็เลย จำไม่ได้วะ เดี๋ยว มันชื่อ bluetooth อะไรวะเดี๋ยวผมหาก่อนแป๊บหนึ่งเมื่อกี้ มันชื่ออะไร JX117BT อะไรนี่ป่ะวะ ไม่ใช่ครับ มันชื่ออะไรวะเดี๋ยวปิดก่อน จำชื่อไม่ได้ครับ bluetooth เยอะเกิน <laughs> กำลังจะ test sound ให้ดูเลย เดี๋ยวหา bluetooth กันใหม่ครับ แป๊บหนึ่งครับ
The Bluetooth device is ready to pair.
ของดี ของดีต้องรอกันหน่อย ถ้าคุณอยากจะฟังของดีๆนะมันต้องอดทนรอกันนิดหนึ่ง
The Bluetooth device is connected successfully.
มาแล้วครับ bluetooth 3H Connect แล้ว เราจะ test sound กันให้อีกสักรอบหนึ่ง กำลังมันเลยเพลงเมื่อกี้
มองส่งน้องลับตาเข้าไป สองเราต่างเป็นแรงใจ
ดูครับ
ความหวังแม้ใครสู้ทน
เฮ้ยถ้าเปิดเบาๆก็เพราะอยู่นะ
แรงงานจนของคนก่อสร้าง จับมือน้องเดินเคียงข้าง
เป็นไง เฮ้ย
บนทางรักอันมื
บันเทิงได้อยู่
ดมน
บันเทิงได้อยู่ครับและข้อดีของสำคัญดูปุ่ม control มันตรงนี้ผมเรียกเป็น control panel เลยครับ กดได้ โอ้โหกดแล้วมีเพลง
น้อยวาสนา
ดูนะครับ กดแล้วหยุดเป็นไงกดแล้วหยุด นี่ปุ่มมันเป็นแบบเลื่อนครับ
ชาดวงตาของคน
สวิตช์มันเป็นแบบเลื่อนอะนึกออกไหมเป็นกด เลื่อนได้เลื่อนซ้ายขวาเปลี่ยนเพลงอะไรได้ น่าจะนะ
บางครั้งเหน็ดเหนื่อยเหลือทน
เนี่ย เร่งเสียง
ขอหน้ามนทนให้แรงใจ
นี่เร่งเสียงเนี่ยเบาเสียง แหมก็ใช้งานได้ดีครับ เสียงถ้าเปิดดังครับเสียงแตก
กลายเป็นเงิน ทุก
ถ้าเปิดดังๆเสียงแตกครับแต่ว่าข้อดีของมันเบาๆมีหูหิ้วด้วยยังกับมาเชลทับตั้นเลย <laughs> ดูดิมีหูหิ้วด้วยครับโอ้โห สวยงามมีไฟกระพริบหนึ่งดวงจริงๆมันมีดวงเดียวนะ ไฟมันมีแค่ดวงเดียวแค่นั้นแหละแต่ว่า เฮ้ยมันน่าจะมีข้างหลังอีก มันมีไม่รู้เดี๋ยวแกะดูแล้วกันแต่คือมันมีไฟแค่ที่มันกระพริบได้อะดวงหนึ่งแล้วมันเหมือนเป็นกระจกอะ เป็นกระจกมันเลยทำให้ดูว่ามันมีหลายดวงอะเป็นไง มันก็ออกแบบไม่ธรรมดานะ โอเคโดยขนาดตู้ของมันนะครับตู้มันก็จะอยู่ประมาณนี้4 นิ้วครึ่ง ด้านนี้ ส่วนด้านนี้ 5.8 ประมาณ 5.8 นิ้วเกือบเกือบ6 นิ้วนะครับตีไป6 นิ้วเลยก็ได้อะวัดแบบขี้โกงหน่อยตู้นี้6 นิ้วครับ โอเค เดี๋ยวเรามาแงะดูกันเลยดีกว่าโดยผมเตรียมอุปกรณ์มาแล้วล่ะระดับผมมันต้องแงะอยู่แล้วแกะดูเลย ลำโพงประมาณนี้ แกะดูเลยครับว่ามันมีอะไรกันบ้าง ขั้นแรกเอาหูหิ้วก่อนเฮ้ยผมเอาหูหิ้วไปใช้ใส่กับลำโพงบลูทูธผมดีกว่าเนี่ย ดูดีจังเลยหูหิ้วมัน <laughs> ดูดีหูหิ้วยังกับพวกปิ่นโตข้าวเลย หูหิ้วครับ สายชาร์จไม่ต้องชาร์จละ แกะกันเลยแล้วผมจะแกะยังไงวะเนี่ยเดี๋ยวผมลองแกะดูตรงนี้ก่อนเนาะ น็อตมีหลายขนาดอีก ค่อยๆแกะกันดูครับ ผมยังไม่รู้เลยจะแกะมันแกะข้างหน้ายังไง เพราะว่าข้างหลังมันก็มีให้แกะแค่สกรู2ตัวตรงนี้เอง นี่ตรงนี้มี2ตัว เดี๋ยวเรามาดูสเปคลำโพงมันเป็นยังไง ผมก็ไม่รู้นะครับว่าเป็นยังไง ยังไม่รู้เลยว่าตู้มันใช้ไม้ทำหรือมันใช้กระดาษอัดทำเนี่ย บางบาง เราจะเอามาโมได้หรือเปล่ายังไม่รู้เลย เอามาใส่ดอกออร่าหรือดอกลำโพงแรงๆจะดีไหมวะนี่ครับ แกะออกมาละ นี่ ตัวบอร์ดของมัน นี่ครับ โมโนครับ ตรงนี้ โอเค อันนี้น่าจะเป็นเสาอากาศ มันมีวิทยุไงครับ มันก็เลยมีเสาอากาศ เนี่ย เสาอากาศมัดอยู่ตรงนี้ นี่ เสาอากาศ มันก็ยังมันนะทำเสาอากาศแบบนี้มาให้นะ มันก็ ลอดรูครับ เราเอาบอร์ดนี้ไปโมก็ได้นะ เอาไปทำเป็น ตัววงจร bluetooth ก็ได้ โอเค เราให้ดู วงจรมันมีแค่นี้เอง เล็กมากครับ เป็น PCB 2 หน้า เหมือนแอมทั่วๆไปครับ บอร์ดมันก็จะมีวงจร bluetooth ซึ่งนิยมใช้กันเยอะมาก ไอ้ bluetooth ตัวเนี้ย ไม่รู้เป็นเวอร์ชัน5 หรือเปล่า ก็ไม่รู้เหมือนกันครับ เป็นเวอร์ชันอะไร แล้วก็จะมี IC อยู่ตัวหนึ่งเนี่ย ไอตัวนี้จะเป็น IC ขยายนะ IC ตัวเนี้ยที่มันแอบๆอยู่เนี่ย ตัวเนี้ยมันเป็น IC ขยายครับ จะอยู่สเปคอยู่ประมาณ 3 วัตต์แค่นั้นแหละตัวเนี้ย ที่จริงมันทำไว้ support 2ตัวนะ เพื่อจะได้เป็นสเตอริโอไง แต่ทีนี้มัน ไอตู้ลำโพงตู้นี้มันเป็น mono ไง มันก็เลยใส่ลำโพงมาแค่ไอใส่ IC power amp แค่ตัวเดียวพอ เนี่ย ตัวนี้ก็ไม่มี ถ้าใครอยากทำเป็นสเตอริโอคุณก็ไปซื้อ IC แบบนี้มาอีกตัวหนึ่งมาประกอบเอง ซึ่งอย่าเลยครับ <laughs> อย่าไปโมมันเลย เสียเวลา แล้วก็มีหลอด LED ที่ผมบอกเมื่อกี้ไง เห็นไหมมันมี LED หลอดเดียวเนี่ยตรงเนี้ย ที่มันเอาไว้ทำกระพริบกระพริบน่ะ ดูดิ เฮ้ย มันทำได้ไงวะ เดี๋ยวต้องแกะให้ดูครับ เฮ้ย ผมสงสัยมากเลยแม่ง innovation มากเลยว่ะ นวัตกรรมสุดยอดมากเลย มันมี LED แค่ดวงเดียวเองนะ แล้วมันทำไฟกระพริบเมื่อกี้ยังกับอลังการมากเลย ยังกับพวกดิสโกเทคเลยครับ ไอไฟ LED ที่มันทำเมื่อกี้ดวงเดียวเนี่ย เป็น innovation แบบนวัตกรรมใหม่แบบของเทสลาได้เลยนะ <laughs> แบบ ทำได้ไงวะ ผมยังงงอยู่เลยว่ามันทำได้ไง เดี๋ยวผมเลยงงแบบต้องแกะไอ้จุดนี้ออกมาดูอ่ะ ต้องแกะมาดูเลยว่ามันออกแบบได้ยังไง ถึงได้เป็นไฟดูเป็นแบบหลายดวงขนาดนั้น ตอนนี้ผมก็แกะข้างหน้าออกมาละ แล้วก็ดันมันออกมา นี่ มันไม่มีอะไรเลยเว้ยเฮ้ย พวกคุณอึ้งไปกับผมด้วยแล้วกัน มันเป็นแผ่นธรรมดาเนี่ย อ๋อ มันเป็นข้างหลังเป็นสีรุ้งว่ะ เนี่ยข้างหลังมันเป็นสีรุ้งอย่างนี้ว่ะ แล้วมันสะท้อนยังไงวะ งงมากครับ มันสะท้อนยังไง เดี๋ยวผมลองเปิดไฟฉายดูดิ เปิดไฟฉายก็ไอ ตัวนี้เปิดไงวะ ที่ผายแล้วใช้ iPhone แต่เปิดไฟฉายไม่เป็น ดูดิ อันนี้แผ่นเนี้ยลองเอาไฟส่องเข้าไปดิ เฮ้ย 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 เท่จังวะ นี่ อันนี้ไฟจาก iPhone นะ เฮ้ย ดูดิ เฮ้ย เท่ว่ะ ทำได้ไงวะ คุณดูดิ พวกคุณดู โอ้ยเหี้ยโคตรนวัตกรรม สุดยอดเลยว่ะ แผ่นฟิล์มธรรมดามากเลยว่ะ แกะเอาไปใส่ลำโพงเทพๆผมดีกว่ามั้งเนี่ย ได้ดูเป็นลำโพงจีนดิ เฮ้ย ดูดิ เออว่ะ ผมยังงงอยู่เลย ตอนแรกผม ก็งงนั่นแหละ ตอนนี้ก็ยังงงอยู่เลยว่ามันทำได้ยังไง นี่ครับ มันเป็นแผ่นฟิล์มบางๆมากเลย แล้วก็ทำให้มันสะท้อนแสงได้ แปลกดีว่ะ โอเค เรายังไม่ต้องไปสนใจมัน เรามาสนใจดอกลำโพงเทพดอกนี้กันดีกว่า ที่มันบอกว่าลำโพง4นิ้วเนี่ย ผมยังงงอยู่เลยว่ามันจะต้องแกะยังไงวะเนี่ย เพราะว่ามันเป็นตู้แบบตู้ปิดอัดกาวยังไงของมันก็ไม่รู้ แล้ว มันยึดลำโพงยังไงวะเนี่ย เดี๋ยวเราเอามือดันดูดิ ไม่ออกว่ะ ต้องงัดยังไงวะเนี่ย ถ้างัดไม่ออกก็ไม่งัดนะ โอ้ ยังไม่รู้เลยครับว่ามันยึดยังไง เพราะว่าส่องดูข้างในแล้ว ข้างในของมันมันก็เป็นลำโพงอยู่นะ แต่ว่ามันไม่มียึดสกรูไม่มียึดอะไรเลย มันเหมือนมันทากาวไว้ครับ เอ้ยได้เว้ย เจอละ เจอช่องโหว่ละ ทุกอย่างต้องมีช่องโหว่ครับ เฮ้ย งัดได้ งัดได้ นี่ เราไปเอาลำโพงเทพของ พีเลสของผมมาใส่ดีกว่ามั้ง ลำโพงดอกละ100อ่ะ เอามาใส่ตู้เทพนี่ แล้วก็มีไฟวิบวับมันน่าจะดูดี โอ้โห เจอแล้ว ดูมันยึดกะยึดน็อต2ตัวครับ ลำโพงของมันแกะเลย แกะเลย มันอัดกาวไว้ครับ เราไปเอาลำโพงเทพมาใส่ดีกว่า แล้วก็ใส่ IM 502 MT ของผมลงในตู้นี้มันน่าจะบันเทิงมากเลยนะ แล้วมันยิ่งมีไฟวิบวับวิบวับเนี่ย วัยรุ่นชอบ <laughs> เอ้ย ออกแล้วเนี่ย โอเคแม่งคลิปยาวอ่ะ โอ้ยล่วงแล้วครับ ดูตู้มันครับ ตู้มันออกเป็นเหมือนคล้ายๆกระดาษอัดเลย เฮ้ย ดูแบตมันดิ แบตมันไม่ธรรมดาว่ะ แบตมันยังกับแบตพวกรถบังคับไฟฟ้า ไอ้รถ RC อ่ะ หรือว่าเครื่องบินบังคับอ่ะ เป็นแบตก้อนสี่เหลี่ยมอ่ะ ยังกลับมาฝรั่งเลยครับ แบตของมันก้อนเดียว ถ้าเราจะโมนี่อัด 12 โวลต์เข้าไปเลยดีวะ เนอะได้อยู่นะส่วนลำโพงดูดิ แม่เหล็กกระจึงหนึ่งอย่างกับลำโพงทานินสมัยก่อนเลย เหมือนลำโพงพวกวิทยุ AM สมัยก่อนนะครับวิทยุ AM FM ส่วนดอกมันขนาดเท่าไหร่เรามาดูกันเลยดีกว่าส่วนใหญ่เขาจะวัดแค่ขอบนะลำโพงอะ ถ้าวัดแค่ขอบตรงนี้นะ จะอยู่แค่ 2.9 นิ้วเนี่ยไม่ถึง3นิ้วนะครับ แต่ถ้าวัดรูมันจะได้3นิ้ว 3.3 นิ้ว ถ้าวัดตัวรูมันแต่ว่าถ้าวัดแค่ขอบตรงเนี้ย น่าจะ 2.7 แล้วมั้ง 2.7 2.8 เอง เนี่ยถ้าวัดแค่ขอบนี้นะเนี่ย ประมาณ 2.75 นิ้วครับน่าจะพอๆกับไอ้ดอกพีเลสดอกนี้เลยเดี๋ยวแป๊บหนึ่งไปลองเอามาใส่ดูดิ ถ้าเอามาโม พวกคุณก็จะอึ้งกันอีก ถ้าผมอยากจะบ้าพลังให้มันรุนแรงจริงมันก็ทำได้อยู่นะ ด้วยความเป็นช่อง YouTube ชื่อดังด้วย <laughs> นี่ครับถ้าผมจะโมดอกนี้ใส่ล่ะเพราะว่า ระยะรูน็อตที่ผมบอกประมาณ โอ้ไม่ได้ 2.8 เอง เฮ้ยเราอย่าไปสนใจเราลองใส่เลยดีกว่า ใส่ได้ไหม ไม่ได้ว่ะ โอ้หลวม หลวมครับใส่ไม่ได้ว่าจะดอกนี้มาใส่ไม่เป็นไรครับเรายังมีออร่าเดี๋ยวลองเอาดอกออร่ามาใส่ดูดิ แป๊บหนึ่ง หาดอกออร่ามาลองดูก่อน ดอกออร่าเป็นลำโพงที่ดีนะครับ แต่ว่ามันขนาดเท่านี้แหละ อันนี้ไม่ใช่ดอกออร่านะคล้ายๆดอกออร่าอยู่ดอกอะไรก็ไม่รู้4 โอห์ม20 วัตต์ แต่ว่าขนาดเท่าดอกออร่าแหละ เอามาลองใส่ดูดิ ว่าได้ไหม ถ้าได้มันก็น่าจะโม ได้อยู่นะครับพอดีเลย พอดีเลยที่จะเอาดอกออร่ามาใส่ได้เลยนะเนี่ย เราจะโมกันไหมล่ะถ้าโมก็คงต้องคลิปต่อไปอ่ะ ขอเสียงหน่อยแล้วกันว่าอยากให้โมไหม ถ้าโมเดี๋ยวจะนี่เลยตรงนี้ใส่ 502 MT ได้เลยหรือว่าบอร์ดตัวนี้เฮ้ยเดี๋ยว เริ่มมีไอเดียเยอะแล้วครับ เริ่ม ผมยังมีบอร์ดตัวนี้อยู่อีกนี่หว่าไม่ใช่มีบอร์ด 502 MT อย่างเดียวผมยังมีบอร์ดที่ผมซื้อมาใหม่อีกบอร์ดละ100 กว่าบาทนี่บอร์ดตัวนี้ ยังมีบอร์ดตัวนี้อีกนะ เอามาใส่ได้ไหมมาวัดดวงกันไม่ได้ว่าใหญ่ไปหน่อย แต่ว่าถ้าจะลองโมนิดๆหน่อยๆก็ยังพอได้อยู่นะ เจาะตรงนี้เอ้ยแต่ก็ไม่ได้ดี ถ้าผมเจาะตรงนี้มันก็จะไม่มีไฟวิบวับตรงนี้ตรงนี้ไม่ได้ครับ ผมจะโมใส่แอมตรงนี้ไม่ได้เลยเพราะว่าผมจะต้องมีไฟวิบวับตรงนี้เพื่อความบันเทิงในการฟังหวย แต่คิดว่าโมได้อยู่นะครับเพราะว่า พื้นที่มันมีเยอะอยู่พื้นที่ตู้มันก็พอประมาณอยู่นะ ตู้มันก็ถือว่าใหญ่ใช้ได้อยู่นะ ผมว่าเดี๋ยวลองโมลองใส่ดอกออร่าไปสักดอกหนึ่ง แล้วก็อาจจะแหลมเล็กๆแอบๆตรงไหนสักที่หนึ่ง เนี่ยครับโมได้อยู่นะ แต่ไม่รู้ว่าจะคุ้มค่าการโมหรือเปล่าเพราะว่าตู้มันบางๆแต่ว่าถ้าโมก็ ไม่เหมือนชาวบ้านดีนะคุณไปบอกว่าลำโพงตลาดนัดเนี่ยแล้วเสียงมันตุบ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 มา สบายเลยครับ โอเคเดี๋ยวไงเดี๋ยวค่อยคิดดูแล้วกันว่า จะเอายังไงกับมันดี จะโมมันดีไหมแต่ดอกลำโพงตัวนี้ก็จอกมากเลย ไม่เหมาะสำหรับไม่เหมาะเลยอะ เหมาะสำหรับฟังข่าวฟังหวยแค่นั้นแหละ แต่สำหรับสายบันเทิงอย่างเราดอกอย่างนี้ไม่ได้ครับ หูเทพอย่างผมด้วยมันต้องดอกอย่างนี้ หรือว่าดอกอย่างนี้ หรือว่าดอกออร่าดอก HK ก็ว่ากันไป แต่ระดับดอกนี้ไม่ได้ครับไม่ได้ โอเค เนาะ เดี๋ยวประกอบคืนก่อนเดี๋ยวมีอารมณ์ก่อนเข้ามา modify แล้วกัน แต่ว่านั่นแหละพอมีไอเดียแล้วครับเพราะว่าตู้ก็ใหญ่ใช้ได้เลย และที่สำคัญมีไฟวิบวับด้วย ผมอาจจะใช้แอมตัวเดิมก็ได้นะ แล้วก็เอาไปเพิ่มขยายเข้ามัน ไปเพิ่มขยายหรือยังไงก็แล้วแต่เดี๋ยวค่อยคิดแล้วกันหรือจะเอาไอ้นี่มายัดข้างหลังเลยก็ได้นี่ ได้หมดแหละเนี่ยหรือว่าจะเจาะ เอาคัตเตอร์กรีดๆก็ได้เลยเนี่ย รูแค่นี้เจาะแป๊บเดียวแหละ คัตเตอร์กรีดๆเอาก็ได้ นี่ โมใส่ไอ้ตัวนี้เข้าไปเลย ถ้าโมใส่ตัวเนี้ยมันจะมองว่าไม่ธรรมดาแน่เสียงมันต้องดีแน่นอน แล้วเราก็ใส่ลำโพง อันนี้สักอันหนึ่ง ไฟวิบวับวิบวับนี่ก็ กระจอกกันเนี่ยก็ต้องใส่แหละเดี๋ยวไม่เท่ เนาะ ก็เดี๋ยวไงเดี๋ยวค่อยดูแล้วกันถ้ามีไอเดีย มีความสามารถหรือมีเวลาเดี๋ยวผมจะทำคลิปแล้วกันแต่ตอนนี้โปรเจกต์ผมมีเยอะมากเลยไม่รู้จะทำอะไรก่อนดี ตู้หลายๆตู้ก็ยังไม่หุ้มหนังเลยก็ยังไม่เสร็จก็มีหลายตู้ตู้ที่เสร็จก็มีเยอะแยะแล้วครับ แต่ว่า ยังไงเดี๋ยวค่อยดูแล้วกันเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็คงมีเพียงเท่านี้แหละพวกคุณอยากให้ผมทำอะไรก็ลองบอกมาแล้วกัน โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็คงมีเพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ